สวัสดีครับ วันนี้ขี่สบายๆสไตล์ Chanapat Roadking แล้วก็
สาวน้อยในหุบเขาค่ะ
ครับวันนี้เราจะไปเที่ยวที่จังหวัด
พิษณุโลกเกือบเหนือเกือบเหนือค่ะ
ครับ กับเหนือแล้วก็จังหวัดที่ติดต่อกันก็คือ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ครับวันนี้เราเดินทางถึงจังหวัดนครสวรรค์เป็นสะพานอะไร
ที่เพิ่งข้ามไปเมื่อกี้ก็คือสะพานเดชาติวงศ์นะคะ
ครับแล้วก็เข้าสู่เมืองตรงสี่แยกของตัวเมืองนครสวรรค์ครับ
Splashing in the fish pond and moving some feet as Simon B does the cuts, we're wrapping heads like seats. A taste of things to come, enough pineapple juice, man, just ask your mum. It was all about the puns and never the guns, and we'd rather chomp on plums than glorify funds. And it's like that. Benediction goes east, Simon B goes bike mad. Founds G P and opens a bike shop.
อันนี้เรามาถึงจังหวัดพิจิตรเพื่อแวะทานข้าวกันนะครับที่ร้าน
ป้าเล็กอาหารป่าค่ะ
โอเคครับอาหารป่าที่นี่ต้องแนะนำเลยครับถ้าผ่าน
A B C is down with this.
ไฮไลท์ก็คือผัดกะเพรารวม
ผัดกะเพรารังไข่
ใช่ไหม เออรังไข่
<laughs>
โอ้นะครับเด็ดมากแล้วก็จะมีไข่เจียวฟูๆนะครับข้าวร้อนๆถ้าผ่านก็จะแวะมาทานที่เรื่อยๆนะครับ
Making waves in P-Town, Ufalos, that's team and champion.
เมื่อเช้าเรามาจากกรุงเทพครับกรุงเทพประมาณสักเก้าโมงเช้านะครับ ตอนนี้มาถึงพิจิตรพิจิตรเนาะครับอีกประมาณสักกี่โลนะเราถึงสี่สิบโลถึงพิษณุโลก แวะทานข้าวมื้อเที่ยง ตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบบ่ายโมงพอดีนะครับร้าน
แนะนำร้านนี้
อาหารป่า
Change the beat up, man. Change the beat up. I want some, I want some heavy shit. What's this?
เดินทางกันต่อเลยค่ะหลังจาก
ครับหลังจาก อิ่มหนำสำราญนะเราก็มุ่งหน้าเดินทาง
ว่า
Bounce to this, everybody out
สู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับแล้วก็
That's why the party people get down to this.
จากพิษณุโลกนะคะ เราก็จะไม่เข้าตัวเมืองนะ เราจะเลี้ยวขวาตรงบายพาสก่อนเข้าตัวเมืองนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไปต่อที่อำเภอที่เราจะไปนอนกันคืนนี้ค่ะ
E Honda hair, hundred and slap, the first cut was live as fuck and it's still warming up. Then we grabbed two mics, summer two thousand nine, we're airing out the kite. And here
ตอนนี้เราก็จะมาถึงทางแยกเลี้ยวซ้ายเพื่อไปอำเภอนครไทยใช่ไหมครับซึ่งตรงไปนี่จะไปอำเภอเขาค้อครับแต่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อไป
เขาค้อเพชรบูรณ์ นครไทย
นครไทยครับ
Party obituary of a sellout M C. A B C is down with this. That's why the party people get down to this. B A heads bounce to this. Everybody out there just bounce to this. A B C is down.
อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินข้างนอกเนาะอันนี้ตอนนี้อยู่ที่พัก ตอนนี้
เราอยู่ที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก
เอออ่ะตรงนี้เป็นขึ้นพิษณุโลกเหรอ
ใช่แล้ว
เหรอ
นครไทยพิษณุโลก
อืมตอนนี้
แล้วถ้าเราข้ามเขาไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็นอำเภอด่านซ้ายของจังหวัดเลยนะคะ
โอเค ตอนนี้ลมแรงลมแรงแล้วก็จะมี ไม่รู้จะได้ยินเข้าไปข้างในไหมเสียงว่าวอ่ะเสียงว่าวเสียงธนูอ่ะเสียงธนูโอ้โหบรรยากาศต่างจังหวัดมาก
ไม่แน่ใจ
ลมแรงแล้วก็เสียงเขาเรียกว่าคันธนูว่าวเนาะได้ยินข้างบน เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรทานข้างนอกกัน
ในตัวอำเภอนครไทยค่ะ
ในตัวอำเภอนครไทยนะครับ
เราต้องขี่รถชมในตัวอำเภอสักนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้อากาศเย็นสบาย
Where the party people get down to this. P A heads, bounce to this. Everybody out there just bounce to this. Yo, Eric is down with this. Yokanenda is down with this. My man Sweetheart is down with this. M C First, yo, he's down with this. Yo, Divine is down with this.
ที่ที่เรามานั่งก็เป็นร้านสเต็ก
วิบวับวิบวับ
วิบวับเลยครับ วิบวับต่างจังหวัดก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ
Down with this. They're just down.
บรรยากาศช่วงเช้าจะเห็นว่าตอนเช้าเนี่ยลมแรงเห็นไหมฮะสังเกตธงและที่ได้บรรยากาศสุดๆก็คือเราจะได้ยินเสียงว่าวจุฬาที่อยู่ข้างบนสองตัว เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูแล้วกัน จะอยู่ประมาณนี่ที่แถวๆนี้ว่าวจุฬาจะมีอยู่สองตัวนะครับ แล้วก็จะบอกว่าวันนี้อากาศสดชื่นนะครับ ที่ดูครับอากาศตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่สิบสี่องศา
เสร็จแล้วเราก็ทานอาต้มมื้อเช้า
นี่หนึ่ง
กับบรรยากาศเย็นๆ สิบสี่ องศา แล้วก็พร้อมเดินทางต่อ
With this. Where my Liverpool <laughs> cats at? Yeah. Where my pass out, shit boy? You know how we do. Rah. This my sellout shit, yeah. Define, I R E C, A B C. Bring it in like this, it be the D, the F, flowing in like a breeze, distinctly fresh. French girls want my creme fresh after I bench press one hundred reps since I rhymed about Anne Heche. With my boy Benediction in the peak, learning to speak freak over beats unique. Splashing in the fish pond and moving some feet as Simon B does the cuts, we're rapping heads like Sikhs. A taste of things to come, enough pineapple juice, man, just ask your mum. It was all about the puns and never the guns, and we'd rather chomp on plums than glorify funds.
And it's like that. Benediction goes east, Simon B goes bike Mac. Found G P and opens a bike shop. I moved to
ก็มาถึงกันที่อุทยานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ครับ ร่องกล้านะครับ
Heads, bounce to this, everybody out there just bounce to this. A B C is down with this, that's why the party people get down to this. P A heads, bounce to this, everybody out there just bounce to this. Then the next chapter,
เส้นทางนี้ก็จะคือเป็นช่วงที่ขึ้นบนอุทยานแล้วนะครับ
and I'm feeling alright, and when the sun goes down I hit it open mics.
เราก็จะไต่ระดับความสูงขึ้นไป
That's team and champion sound. Hitting up with Tito, kids sing a song, yo.
ตอนนี้เรามาถึงกันที่จุดรับนักท่องเที่ยวที่อยู่ด้านบนอุทยานนะคะ ไปที่นี่แล้วก็ขึ้นรถของเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ
ต้องใช้ความชำนาญมาก
Maybe that's just the way the world works. Or maybe I've been a fucking jerk with all this
ไฮไล ท์ต่อไปเป็น ที่ไหนยังไง
ติดตามชม กันนะคะ
work, yo, I've lost the plan.
สำหรับวันนี้
But whatever happens,
สวัสดีคร
สวัสดีค่
man, it's still
ับ
ะ
yeah. Yo, man, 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 man. Yo, change the beat up, man. Change the beat up. I want some.